ได้กระสุนได้เหลซี่มาแม่งไม่อยากได้อยากได้เนี่ย,ยตัยได้จูเลีกับอีกตัวน,นึงอ่ยตัวมังกรน้้ำแข็งอะ่ะเมิเรียเจมิ่อของใองต้เนี่ยใช่เจอมาแล้วนะตัวนี้มากกว่าเจมีมันตัวเดียวตัวซีหดไหยอ,ะอ่ะมันจะพักทันเลยนะตอาได้ทีมดพอดีเก่งไหมเซกิอเซกิ แ,แอดี้เก่งมากเคยคีโอ้ยเจกีเก่งยังเจกีเพื่อนมาเก่งมากเก่งมากเลยซิกีซิ <c oughs> กีมันเาถามว่ากินน้ำตายยังอ่ะโอ๋ยยังไม่ตายนี่ไงซิกีแอดี้โอ้ยโอ้ยเบเนามันเอาชามไปโดนซิกีถามโดนแล้วเธอ <c oughs> ไม่ใช่เบเนาไี่ถามแล้เป็นคนจถาม ให้มะนาวเล่นชามนะหรือว่าขอร้องทำไปอุ้ยอีนี่มันอีนู้นนี่หว่าเก่งไหมเตกิเตกิค่าแล้วยวมาทำอะไรยเก่งมากหกีะเตกิชุมะนาเลยเซกิเอวเล่นให้ได้แล้วเตกิุเลยเอวเล่ เราเคยเล่นได้กเหอเฮ้ยพไป่นมนอนนั้นชุนบอวไปหมดเลยอีดอกไปหมดเลยผมจบัตตัวเดิมนี่ฮะมันเกิดได้ไงตัวเดิมอะยังไหเซิ้คเนี่ซกิทำอะไรยังึงเซกิเผาอยู่เซกิเอาไหมเซกิเอาไหมเข่าอยู่เซ้มัเผาอยู่เซ ออยเซย์ด้วย้ยดอกเบเลยดมือเมืเนี่ยอ๋อเบลงออเลอมาโดนหยุดแต่ควรทำได้่ีกใดดี่าทุกคนใช้กีดโดนทุกคน้กีดดนไป่อนชาเขไปโดนช่วไรก็ไม่ได้โดนเถอะม่อก้ว้าว้ยบลอกบลอกโอเคซื้เกมใ้นะอ๋อไปบอคืนบ ว้าวอุ้ยเจ๊เก็บมาบอลโอ้ยเจ๊ฉันโดนอะไรก็ไม่รู้อุ้ยฉันตายเลยฉันโดนตายเลยเจ๊เอจิกฉันโดนเออเช็กก์เจ๊มันเออเช็คไปแล้วระวังกูออกจากคุกไม่ได้ก็ออกจากบ้านได้ซีกีมีคนโยนเกมนีคนโยนเกมมสิวันที่เทป ประตูบ้านแค่บอกมึงดูสิไม่มีประตูสักอันมีแต่น้ตต่างน่างี้มันอาขอยบวมจะไม่ทำให้มันเอาพิษมากมันเอาโคดโยนเกมเลยมันาอีสรบสบอก้องอะไรเขาจะแปลงเลไวย่างั้นเอาไม่ช่วยเลยมันมีรัคางงอยสิบวิเฮกิมมันเอาโยนเกมอจริง ออ <S <S นี่ต้องวิ่งหาประตูไม่มีประตูแต่ตอนออกจากเบนตอนออกจากเบนเป็นคนพูดเองนะว่าออกออกออกเบนเล่นออกเบนแต่อย่าทิ้งกันไปด้วยกัน <laughs> แล้วตอนเดี๋ยวพวกฉันไปอยู่ไหนแกอยู <laughs> <laughs> ออ่ไหนอ๋อโอ้ยแม่มกิ <laughs> น้ำไหนเนี่ยน้เดินมาเลยอีน้ำน้ำตายใช่หรอน้าไม่ใช่คอนติไม้ซันโดนตีหนึ่งอ๋ออีเทียใครอยากจะกูอยู่ตรงขอบมากกว่านะอีน้อง เจ๊สเต็ปจุงเกดอี๋อุ๊ยอีดอกอุ๊ยเจ๊มม่สเต็ปอ่ะอุ้ยมาดิมามาดูอีดอกสเตปเลยกุนักนะ